สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดียามสายนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องตาอ๊อด for fun channel นะครับ กับการ รีวิวบ้านและงานปูนนะครับ ซึ่งทางช่องก็ได้นำเสนอไอเดียการสร้างบ้าน รูปแบบต่างๆ ขั้นตอนการทำบ้านและงบประมาณในการสร้างบ้านแต่ละขั้นตอนมาฝากกันเป็นประจำนะครับ พบกันวันนี้พิกัดที่บ้านทรัพย์สมบูรณ์นะครับ อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะครับ วันนี้ได้พา ทุกคนมาดูไอเดียบ้านโมเดิร์นนะครับ หลังคาสามสเต็ปครับทุกท่านครับ บ้านหลังนี้ใช้เวลาในการก่อสร้างประมาณสามอาทิตย์นะครับ ซึ่งเราก็ได้ลงคลิปไปแล้วเมื่อ เมื่อสามสัปดาห์ก่อนนะครับ วันนี้เสร็จสมบูรณ์ครับได้พาทุกคนมาดู ครับว่าจะมีความสวยงามน่ารักขนาดไหนนะครับเป็นไอเดียบ้านสวนนะครับขนาด หนึ่งห้องนอน สองระเบียงระเบียงข้างและระเบียงหน้านะครับ ไม่มีห้องน้ำไม่มีห้องครัวนะครับ ตรงนี้เป็นไอเดียบ้านสวนนะครับ ซึ่งเจ้าบ้านก็ได้ทำไว้ที่สวนที่ แปลงเกษตรนะครับ ครับมาดูกันครับบ้านหลังนี้ ทบทวนกันก่อนนะครับข้อมูลเสานะครับเสาทั้งหมดแปดต้น ใช้เสาปูนขนาดห้านิ้วยาวสามเมตรห้าสิบ สี่ต้นแล้วก็เสาเหล็กสี่ต้นเป็นเสาแปดต้นนะครับ ครับมาดูความกว้างของหน้าบ้าน ความกว้างของหน้าบ้านกว้างหกเมตรห้าสิบนะครับ ตัวบ้านหลักครับ ถึงเสาด้านข้างหกเมตรห้าสิบ นะครับแล้วก็มีห้องตรงกลางนะครับห้องนอน สี่เมตรคูณสี่เมตรนะครับตรงนี้เป็นระเบียงขวาระเบียงด้านขวานะครับ ขนาดสองเมตรห้าสิบคูณสี่เมตร แล้วก็มีระเบียงด้านหน้านะครับสองเมตรห้าสิบคูณสองเมตร นะครับรวมพื้นที่ใช้สอยบ้านหลังนี้ก็อยู่ที่ สามสิบสองจุดห้า ตารางเมตรนะครับทุกคนครับ ครับเดี๋ยวผมได้พาทุกคนเข้ามาดูข้างในกันครับ ครับนี่ครับเข้ามาก็จะเห็นเป็นบันได สามขั้นนะครับปูด้วย กระเบื้องหยาบ สามสิบเซนคูณสามสิบเซนนะครับ ตัวบ้านเป็น โทนสีเทาอ่อนตัดด้วยเทาเข้มนะครับ แถบด้านล่างยกพื้นสูงหกสิบเซน ทากันเปื้อนด้วยสีเทาเข้มนะครับแล้วก็แถบเสาสีเทาเข้ม ตัวบ้านสีเทาอ่อนนะครับ ที่เห็นนี่เป็น ด้านหน้านะครับติดด้วยกระจก บานฟิกสองบานนะครับขนาดห้าสิบ ห้าสิบคูณ ห้าสิบคูณตรงนี้ห้าสิบคูณเมตรยี่สิบนะครับทุกท่านครับ สองบานนะครับเป็นบานฟิก แล้วก็ที่เห็น ทางเข้าประตูด้านหน้านะครับ ห้องนี้เข้าออกสองทางนะครับประตูด้านหน้านี่ สองเมตรคูณสองเมตรนะครับ เป็นกระจกบานสีชานะครับ สองรางนะครับเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้นะครับ ราคา เดี๋ยวจะบอกราคาไปด้วยนะครับ ประตูด้านหน้านี่ราคา สี่พันแปดร้อย ครับทุกท่านครับ ครับบานฟิกก็ราคาอยู่ที่ บานละ หนึ่งพันสองร้อย สองบานนะครับ จากบ้านใช้กันนะครับ เดี๋ยวขึ้นมาดูตรงนี้นะครับ ก้าวขึ้นบันไดสามขั้นครับ บันไดสามขั้นขึ้นมาตรงนี้ก็เป็นระเบียงนะครับระเบียงด้านข้าง ขนาดสองเมตรห้าสิบคูณสี่เมตรนะครับ ทำราวกันตกด้วยเหล็กกล่องสามนิ้วคูณนิ้วครึ่ง แล้วก็เหล็ก หนึ่งนิ้วนะครับจากนั้นก็ติดไม้ระแนงนะครับเป็นไม้เทียมนะครับไม้เชอร่านะครับ ความสูงของกันตกก็อยู่ที่ แปดสิบเซนนะครับ เสาเป็นเสาเหล็กนะครับ ทาเคลือบด้วยสีกันสนิมสีดำนะครับ แล้วก็ด้านบนก็ โชว์โครงเหล็กหลังคานะครับ วางจันทันอยู่ที่เมตรยี่สิบห้านะครับ แล้วก็แปหนึ่งเมตรนะครับ ครับมุงด้วยมดเมตรเมตรเมทัลชีตนะครับมุงด้วย เมทัลชีตนะครับสีซิงค์นะครับ ครับ บ้านหลังนี้เป็นหลังคาสามสเต็ปนะครับ ครับในส่วนของแผ่นหลังคานี่เจ้าบ้านเจ้าบ้านใช้จ่ายไป หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับทุกท่านครับเป็นสีซิงค์นะครับ รวมด้วยสกรูแล้วก็ขอบข้างนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ครับ นี่ครับให้ทุกคนได้ดูนะครับ ครับระเบียงด้านข้างนะครับไม่มีมานั่งระเบียงนะครับ ตาม ลักษณะการใช้งานตามวัตถุประสงค์ก็เผื่อปูเสื่อนั่งนะครับเพราะว่าเราชาวอีสานบางครั้งก็นั่งทานข้าวนั่งพักผ่อนที่พื้นนะครับนี่ครับมองไปจะเห็นแปลงเกษตรด้านนอกนะครับ ครับเรามาดูข้างในกันครับ นี่ครับ ประตูเข้าสองทางนะครับตรงนี้เป็นประตู บานสวิงนะครับขนาดหนึ่งเมตรคูณสองเมตร นะครับตรงนี้เป็นสีชานะครับ วงกบเป็นอลูมิเนียมอลูมิเนียม อบ ดำนะครับ ครับราคาตรงนี้ก็อยู่ที่ สองพันสี่ร้อย นะครับต่อบานนะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดเข้าไปดูข้างในนะครับเป็นบานสวิงครับเปิด เข้ามาแล้วนะครับ ข้างในก็จะเป็น ห้องนอนนะครับ ตรงนี้ขนาด สี่เมตรคูณสี่เมตรนะครับอ่ะยังมีอุปกรณ์ช่างยังไม่เก็บออกนะครับเพราะว่างานเพิ่งส่งเมื่อวานนะครับ แล้วก็เหลือเก็บสีนิดหน่อย ครับปูด้วยกระเบื้องปูพื้นลายไม้ขนาด สี่สิบคูณสี่สิบนะครับ ผนังทาด้วยสีเทาเหมือนข้างนอกนะครับ แล้วก็ มีหน้าต่าง หนึ่งช่องนะครับ หน้าต่างหนึ่งช่องสามบานนะครับขนาดเมตรแปดสิบคูณหนึ่งเมตรกว้างเมตรแปดสิบสูงหนึ่งเมตรติดมุ้งลวดแล้วก็เหล็กดัด เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวลองเปิดดูนะครับ smooth ดีครับนี่ครับ วิวสวนผักนะครับวิวทุ่งนาแล้วก็สวนผัก ครับได้บรรยากาศนะครับ หน้าต่างวางสูงจากพื้นแปดสิบเซนนะครับ แล้วก็ หันออกมาดูข้างหน้านะครับเป็น ทางออกระเบียงด้านหน้านะครับเป็นประตู กระจกบานเลื่อนบานใสแบบสองรางนะครับ ชุดนี้ก็อยู่สี่ราคาอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย นะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดออกไปดูข้างนอกนะครับ ฟุบเลื่อนมาแล้วนะครับ นี่ครับออกมาทางนี้ก็จะเป็นระเบียง ขนาดสองเมตรห้าสิบคูณสองเมตรห้าสิบนะครับขัดด้วย ขัดพื้นด้วยสีแดงนะครับแล้วก็มีราวกันตกสูงแปดสิบเซน นะครับนี่ครับให้ได้ดูกันนะครับ หลังคาด้านบนโชว์โครงเหล็กนะครับ วางจันทันหนึ่งเมตรห่างระยะห่างหนึ่งเมตร วางแปหนึ่งเมตรนะครับ ครับทบทวนในเหล็ก โครงหลังคานะครับ ก็ ใช้จ่ายไปในส่วนของโครงเหล็กอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับตอนนั้นนะครับ ครับกลับเข้ามาที่ห้องนอนเหมือนเดิมนะครับเป็นฝ้าแขวนนะครับตรงนี้ครับ นี่ครับ ฝ้าแขวนนะครับ งานไฟไม่มีนะครับเพราะว่าตรงนี้ไม่มีไฟฟ้านะครับ ไม่มีงานไฟนะครับ ครับก็ต้องรอในอนาคตครับนี่ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับครับบ้านหลังนี้เป็น ฝีมือของทีมงานช่างโวรับสร้างบ้านนะครับ สำหรับท่านที่สนใจเรื่องงานปูนงานบ้านก็สามารถติดต่อ สอบถามกันได้นะครับกับทีมช่างนะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สอง แปด หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง นะครับ ครับนี่ครับเป็นบ้านสไตล์บ้านสวนบ้านน็อกดาวน์นะครับ ทรงโมเดิร์นหลังคาสามสเต็ป นี่ครับทุกท่านครับ อยากให้ได้ดูหลังคานะครับเป็นหลังคาสามสเต็ป ยกดั้งสูง หกสิบห้าดั้งหน้าสูงหกสิบห้านะครับ ดั้งหลัง ยก ยี่สิบห้านะครับ สรุปแล้วก็เหลือดั้งอยู่สี่สิบนะครับถ้าคิดคำนวณระยะ กันแล้วนะครับครับนี่ครับเป็นสไตล์บ้านสวนบ้านหลังนี้ใช้งบประมาณในการทำ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ครับทุกท่านครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทรวมค่าช่างนะครับ ค่าช่างอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับตอนแรกก็คุยกันในเนื้องานก็ สี่หมื่นห้าพัน ครับก็ทำทำกันไปก็มีงาน ขยายงานเพิ่มก็จบกันที่ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ ครับให้ทุกคนได้ดูเป็นไอเดียกันนะครับ บ้านขนาดน่ารักน่ารักบ้านทรงโมเดิร์นนะครับสไตล์บ้านสวน ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปจนถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาแล้วถ้ายังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องตาอ๊อด for fun ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาทุกท่านไปก่อนครับไว้พบเจอกันคลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับ